สวัสดีครับ วันนี้มาตก มาคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า แต่เห็นปลาขึ้นอยู่นะครับ ว่า ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่แต่ไม่รู้ปลาอะไรครับ นี่นะครับนานะ ให้ดูปลาขึ้นนะครับปุ๊บจับปุ๊บจับผมจะซูมให้นานาดู นี่นะครับ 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 เดี๋ยวไปเอาถุงก่อนนะครับ มาแล้วครับนะ มาแล้ว ปลาอะไรเอ่ย ปลานิลนะครับปลานิล นี่นะครับปลานิล ปลานิลไซส์สวยอยู่นะครับปลานิล นี่ ครับนะ ซักเกอร์ครับ ไซส์โลครับ ไม่รู้ จะเอาไปทำอะไรดีนะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจะดีหรือเปล่าครับนะ ถ้าใครเห็นก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าสมควรปล่อยหรือไม่สมควรปล่อยนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมจะปล่อยก่อนนะครับ แต่ถ้า มีนะคอมเมนต์มา ว่าให้ปล่อยหรือไม่ให้ปล่อยนะครับ ผมก็จะไม่ปล่อยนะครับ ทีแรกนึกว่า ปลายี่สกนะครับนะ มีปลายี่สกขึ้นอยู่ ปลาก็เริ่มเข้าอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้มีคนมาหว่านแหเงียบไป พอตกปลามาก็ เริ่มจะมีตัวกินมามั่งนะครับ อากาศร้อนครับนะ ร้อนมาก ปลาก็กินแบบ ห่างๆนะครับห่างๆ พักใหญ่เลยไม่กิน ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต่เมื่อกี้มาเริ่มเข้ามา ปลานิลสัก ไซส์3 นิ้วครับ 2-3 ตัวแล้วก็มีชักเกอร์ตัวเมื่อกี้นี่ครับ ผมเห็นขึ้นน้ำบานเลยตลอดเลยชักเกอร์ เยอะครับเมื่อกี้ตัวอย่างใหญ่เลยครับขึ้นไม่รู้ปลาอะไร แต่ผมเห็นหางไวๆคล้ายๆปลายี่สกนะครับ หางแดงแป๊ดเลยครับ ถ้าเป็นยี่สกไซส์โลกว่าๆนี่ ผมคิดว่า จินุนี่ เบอร์หนึ่งนี่น่าจะเอาอยู่นะครับ เพราะว่าคันผมมันเวทอ่อนนะครับ ผมตีเข้าไปทางป่าตรงโน้นนะครับนะฮะ ตีเข้าไปทางป่าตรงโน้นนะครับ มันเป็น ปลากินนะครับไม่ใช่ว่าปลาไม่กินแต่ดึงมาไม่ไหวนะครับ ดึงมาก็มาติดดึงมาก็มาติดนะครับ แต่ดวงเบ็ดนี่หาย ไม่รู้ไปติดอะไรครับดวงเบ็ดหายทุกรอบเลยครับตีไป2 รอบดวงเบ็ดหายหมดเลยครับ ผมต้องมามัดใหม่ นี่นะครับนะ ปลาดุกใหญ่ครับ ไซส์โลกว่านะครับปลาดุก โบไอโบปลาดุก ก่อนหน้านี้ก็ได้ตะเพียนนะครับตะเพียนไซส์โล แต่ถ่ายไม่ทันนะครับ ขออภัยด้วยนะครับนะถ่ายไม่ทัน เหยื่อก็จะหมดพอดีนะครับ เหยื่อหมดก็กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เวลา ผมจะสรุปให้ดูตอนเย็นทีเดียวนะครับ ว่า จะได้พอ มื้อเย็นหรือเปล่า ครับนะ ก็ เดี๋ยวจะปั้นเหยื่ออีกชุดหนึ่งนะครับชุดสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูสักพักนึงเหยื่อชุดสุดท้ายจะทำงาน หรือเปล่า นั่นนะฝั่งตรงข้ามแกก็เซล ปลดไว้เปล่านะ ก็พอได้นะครับพอได้วัดนะครับ ถ้าเบ็ดผมไม่หลุดนะผมคิดว่า มันก็น่าจะมีตัว รุ่นๆขึ้นมาหลายตัวอยู่นะ เบ็ดคิดว่ามัดดีแล้วนะครับแต่ก็หลุด แบบ ลูดออกจากได้ไปเลยครับจาก สายไปเลย หลุดไปเลย แบบ ไม่งอไม่อะไรอะไรก็คือหลุด ออกจากตะกร้อมั่งหลุดออกจาก สาย PE มั่งที่เรามัดนะครับ หลุด ปกติ มัดเบ็ดไม่เคยหลุดนะครับ มาหมายนี้หลุดครับ ไม่รู้หลุดแบบไหนมันไปเกี่ยวอีท่าไหนมันหลุดก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยว ขอตัวไป ปั้นเหยื่อสัก ชุดหนึ่งครับเหยื่อหมดก็คือกลับบ้านนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับนะพร้อมกัน จะได้สักตัวหรือเปล่าก่อนเก็บเบ็ด ไม้สุดท้ายยังเงียบอยู่นะครับนะ ไม้สุดท้ายก็เงียบกิ๊บเลย ปลาเริ่มเงียบนะครับ แต่ก่อนที่แรกนี่เห็นขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่เริ่มเงียบกริบเลยครับ ปลาหรือถุงครับ โอ้โห ถุงพลาสติกนะครับ ปลาตอดแต่วัดได้ถุงนะครับ เก็บเลยครับ คันไหน ขึ้นก่อนก็เก็บก่อนนะครับ คันไหนขึ้นมาก่อนเก็บก่อนนะครับ อันหมาอีกแล้วครับนะ ตัวหนึ่งปลาดุกครับปลาดุก คันกินอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยววัดก่อน อีกคันหนึ่ง กินนานเกินนะครับวัดไม่ทัน หลุดไปแล้วครับ กินพร้อมกันเลย เม็ดขึ้นบานเลยครับ ตักได้หลุดพอดีเลยครับ เกือบตักไม่ทัน ไซโลนะครับปลาดุก น้าอยู่เย็นหรือเปล่าครับ นั่งตรงนี้ก็ได้นะ กลับแล้ว พอดีเหยื่อหมดเลยกลับไปครับ ครับนะ ก็ได้เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเรามาดูผลงานวันนี้กัน ว่า จะได้เยอะหรือเปล่า ครับ นี่ครับผลงานของวันนี้นะครับ นี่ ครับ ปลาดุกนะครับปลาดุก2ตัวไซส์โล กับประมาณโล2ขีดตัวหนึ่ง ปลาตะเพียน ไซส์เกือบโลครับ แต่ตัวไม่ใหญ่มากปลาตะเพียน ครับ วันนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ